อนซื้อนะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ มาดูอันดับที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ทีละหนึ่งรายการนะครับ เอาเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับ นี่ครับกล่องตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เหรียญพญาครุฑอยู่ไหนแล้วเอ่ยพญาครุฑนะครับ เหรียญละห้าสิบบาทนะครับหนึ่งเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับสามเหรียญสี่เหรียญนะครับห้าเหรียญนะครับ เหรียญละห้าสิบบาทนะครับ สนใจคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอบไปเลยนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงใบละเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับหนึ่งใบนะครับสองใบนะครับ ใบละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับแบงค์โทมัสโบราณหนึ่งบาทนะครับ แบงค์หนึ่งบาทนะครับ แบบนี้นะครับ แบงค์หนึ่งบาทแบบนี้นะ ใบละสองร้อยบาทนะครับ ออเดอร์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสองห้าศูนย์ห้านะครับสองห้าศูนย์ห้าตาแผ่นดินแบบนี้เนาะ เหรียญละสิบบาทนะครับ สั่งมายี่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือนะครับ เหรียญละเท่าไหร่หกบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญละแปดบาทครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ สั่งกันต่อเลยก็คือจะมีแบงค์สิบบาทอักษรแดงใบละห้าสิบนะครับสองใบนะครับ ตามด้วยนะครับสองออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหรียญบาท อ่า เหรียญห้าบาทเรืออย่างนี้นะครับห้าบาทเรือแบบนี้เนาะ อ่าห้าบาทเรือแบบนี้เนาะ เหรียญละเท่าไหร่ เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เอ๊ะทำไมหายไปไหนเหรียญหนึ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าครบครับ นี่ครับสองเหรียญ อ่า สุดท้ายปิดท้ายรายการด้วยเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ช้างชนช้างนะครับ ปกติจะขายสิบห้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ขายสามสิบครับ อ่า นี้ก็แยกก่อนนะครับ ตอนนี้เราของเช็คของครบแล้วเนาะ เราก็จะแยกระหว่างเหรียญกับแบงค์ออกจากกัน อ่า เราจะแยกเหรียญกับแบงค์ออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อืม ย่อจอแบบนี้ดีกว่า ชึบ อ่า นี่ครับ แบงค์เราก็จะใส่ส่วนแบงค์นะครับเพื่อนๆ แบงค์เราก็จะใส่ไปกับแบงค์นะครับ หนึ่งป๊อกแป๊ก อ่า หนึ่งป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เราก็จะห่อไว้นิดนึง อ่า ครับ โอ้ สวยสวยสวย อ่า นี่นี่นี่ แล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ เราก็จะใส่ไว้แต่เหรียญนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ อ่า แล้วก็เหรียญนี้ด้วย หนึ่ง สอง เหรียญตามที่สั่งไว้นะครับ แล้วก็เหรียญช้างชนช้าง ยู เอ็น ซี พุทอีกห้าเหรียญแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จะใส่แบบนี้ไว้นะครับ ซีลถุงเลยนะครับ ปื๊ด อ่า เรียบร้อยสวยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทำอย่างไรใช่ไหมครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่า เพื่อนๆนะครับ โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีก็จะใส่สติกเกอร์นะครับ โอนแล้วก็จะใช้สติกเกอร์ในการแพ็คเป็นสีขาวนะครับ สติกเกอร์ขาวนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์สีขาวสำหรับลูกค้าที่โอนแล้วนะครับ นี่เลย สวยมากๆนะครับ มีทั้งโอนและปลายทางนะครับ แล้วก็มีทั้งปลายทางแล้วก็มีทั้งโอนนะครับ สนใจนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมนำส่งแล้วนะครับ ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อลูกค้านิดนึงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณทฤษฎีนะครับ อยู่นะครับพหลโยธินจตุจักรลาดยาวนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณทฤษฎีมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ สวยนะครับ